อาจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เบบี้ จ๊ะเอ๋เบบี้ อาจ๊ะเอ๋เบบี้ อาจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เบบี้สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อ อ๋ออยากคุยเหรอ อยากคุยใช่ไหมอ่ะ ไม่มีคนคุยด้วยก็เลยอารมณ์เสีย เหรออารมณ์เสียใช่ไหมไม่ไม่มีใครคุยด้วย ไหนดูดู ดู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  ดู ดูกล้องดูกล้องนั้นใครน่ะนั่นนั่นใคร นั่นใครน่ะนั่นน่ะดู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 กล้องดูกล้อง ดูกล้องนั่นใครดูหน้ากล้องนั่นนั่นนั่นใครนั่นนั่น นี่มาดูทางนี้ มาดูทางนี้เห็นไหมเห็นไหมหันหน้ามาทางนี้ จะเอหันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามา หันหน้ามา เห็นไหมนะ เห็นไหม จะเอนั่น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 นี่นี่ใครเนี่ย นี่ใครอ่ะ อาจจะเอ อาจจะเอ อาจจะเออาจจะเอ อ๋อนับอะไรครับ นับอะไรครับ หืม หืม นับอะไรครับ เอาเอาอย่าทำ โทสะเกิดตลอดเลยอ่ะ โทสะเกิดตลอดเลยโสมนัสบ้างสิคะ อย่ามีแต่โทมนัส โสมนัส โสมนัสโสมนัสสะสหคตังโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตังอสังขาริกังเกิดขึ้นแล้วอ้าวเกิดขึ้นแล้วใน ในนายธรรมโม <laughs> นายธรรมโม นายธรรมโม อ้าวเกิดขึ้นแล้วนายธรรมโมเกิดขึ้นแล้วนายธรรมโม นายธรรมโมมีโสมนัสแล้วอย่ามีแต่โทมนัสอ่าอ่าเงยขึ้นเงยขึ้นอ่าเงยขึ้นสิครับ เงยขึ้นสิครับนายธรรมโมครับ เออเงยขึ้นสิครับมองกล้องสิครับมองดูตนเองสิครับนี่มองดูตนเองสิครับ อ๋อ อ๋อมองกล้องสิครับ โสมนัสสะสหคตังบ้างสิครับ มีแต่โทมนัสสะสหคตัง อ่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยอ่ะ ดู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  เฮ้ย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 ดูดูดูอะไรเนี่ย ดูอะไรน่ะ ฮะดูอะไรพิจารณาอะไร พิจารณาธรรมะเหรอ หืม เงยหน้าขึ้นบ้างสิครับ เงยหน้าขึ้นบนดูตนเองบ้างสิครับน้ำลายไหลยืดนะเห็นไหมดูดินะน้ำลายไหลยืดเลยโอ้ โทมนัสเหรอครับ โทมนัสสะสหคตังเหรอครับ โอ้โห น่าสงสาร เอาดูเงยหน้าบ้าง เงยหน้าบ้างมีแต่โทมนัสโสมนัสบ้างสิครับ อารมณ์บูดอยู่ตลอดเลยว่ะ ฮะ อารมณ์ร่าเริงบ้างไม่ได้เหรอ ฮะ นับอะไรน่ะ พูดอะไร พูดไม่มีอักษรเหรอ ดูน้ำลายไหลอ้าวให้ไหลตามธรรมชาติ <laughs> จะได้ดู <laughs> โตขึ้นจะได้ดู <laughs> เออดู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 ตนเองบ้างสิครับ ดูตนเองบ้างสิครับโอ้ โอ้ ไม่โสมนัสเลย ไม่โสมนัสเลยนะ มีแต่โทมนัส อืม มีแต่โทมนัสอ้าว มันทุกข์ลำบากใจอะไรนักหนา ลำบากใจอะไรนักหนา นมก็กินแล้วน้ำก็กินแล้ว จะกินอะไรอ่ะ กินหมูทอดไหม <laughs> กินหมูทอดไหม <laughs> เหรอ อยากกินหมูทอดเหรอ <laughs> อยากกินหมูทอดไหม กระดูกหมูทอดอยากไหม ไป ดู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 ดินฟ้าอากาศบ้างสิ โอ้ยอะไรนะอะไรนะอะไรอะ อะไรอะ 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 เป็นอะไร โอ้นอนบน นี่ขี้มูกออกแล้ว นี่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  นี่อะไรอะอะไรติดแก้มอ่อนๆเนี่ยนี่นี่นี่ นี่ ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
ยิ้ม ขาวเหรอ บ้านลุงอ่ะบ้านลุง อาซับ
บ่นอะไรครับ
ซับในอ่ะคือของพี่เลย
บ่นอะไรครับ
อ่าถ้าบ้านลุงอ่ะบ้านลุงไม่มี อ่า
บ่นอะไรครับ
ไม่มีของใครซับในอ่ะอยู่อยู่นอกอ่ะไม่มีของใครมีของ
บ่นอะไรครับ
อ่าเอาได้เอาได้เลยของพี่คนเดียว
ตามสบายนะครับ ตามสบายนะครับ ไม่ว่ากัน อ๋อ บ่นไปตามสบายไม่ว่ากัน <laughs> หันหน้ามาทางนี้เหรอหันหน้ามาทางนี้โอ้น่ารักดีว่ะน่ารักดีว่ะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เอ้ยอะไรติดแก้มน่ะ เอ้ยอะไรติดแก้มน่ะนั่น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  อะไรติดแก้มน่ะ ดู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 อู้อะไรน่ะใครน่ะ ใครอ่ะ ดูใครอ่ะ ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ ใครอ่ะ เงยหน้า น้ำมูกแห้งติดแก้มแล้วน่ะ ดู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 นั่นน้ำมูก <laughs> ตักน้ำมูกน้ำลาย <laughs> ดี ดีดีดี ธรรมชาติ <laughs> ธรรมชาติเนาะ นี่น้ำมูกแห้งติดแก้มเห็นไหม โทมนัสมากเป็นอย่างนั้นแหละ เอาเอาตกนะ ตกนะ
เดี๋ยวก็หิวนมกากากนั่นน่ะ
มอง น้ำลายยืดเออจะได้เห็น ว่าตัวเองเป็นยังไง <laughs> น้ำลาย
อ๋อเปลี่ยนน้ำก่อน
เออเออจะได้เห็น จะได้เห็นภาพตนเองตอนโต <laughs> ลักษณะยังไงเนี่ยถ่ายไว้ให้ตอนโตนะเนี่ย เป็นไง เป็นไงนั่นนั่นใครน่ะนั่นใครน่ะ นั่นใครน่ะ นั่นอะไรนั่นนั่นอะไร <laughs> น้ำลายไหลยืด <laughs> ขี้มูกโป่ง ใช้อิริยาบถตามใช้อิริยาบถตามสบายนะครับ เออ อยากทำอะไรก็ทำไป <laughs> นั่นใครดูดูดูใครน่ะ เนี่ยดูกล้องเออเออใครอะใครอะ ใครน่ะ ใครน้ำลายไหลยืดอะ ฮะ มีน้ำมูกด้วยวะวะ โชว์ความหล่อบ้างสิครับ <laughs> ฮะ นั่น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  นั่น เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ธรรมโมครับธรรมโมครับ ธรรมโมครับ โอ้ ธรรมโม ธรรมโม ยิ้มสิครับน่ารักดีนะโมกระช่างมาเถอะนะปล่อยอย่างนั้นแหละเนาะ ธรรมชาติดี นั่นใครอ่ะดูตัวเองดูตัวเองโอ้ดูตัวเองเป็นละเว้ยดูตัวเองเป็นละเว้ย ดูตัวเองเป็นละเว้ยนั่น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  เห็นไหม ดูตัวเองเป็นแล้วอ่ะ ง่วงนอนนะสิ นอนมันเลยนอนมันเลย <laughs> นอนเลยนอนเลย อ่านอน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 ตรงนี้แหละ อ่านอนนอนนอนตกตกเลยให้ตกเลยปล่อยให้ตกเลยนะ ปล่อยให้ตกเลยนะ ปล่อยให้ตกเลยนะนี่นี่นี่เห็นไหม ดูดู อะดูดูดูอะดูดูดูอะเอาดูดูดูน้ำโมกก็แห้งติดแก้มไหนดูที่เนี่ย เงยหน้าเงยหน้าเงยหน้า เงยหน้า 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 เงยหน้าเงยหน้า ตกอะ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 ตกตกตกอะตกตกตก อะตกตกตกอะตกแน่นอนอะตกแน่นอนคราวนี้ไม่รอดคราวนี้ไม่รอดคราวนี้ไม่รอดแล้ว